วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับเทคโนโลยี PoE นะครับ Power over Ethernet นะครับหรือว่าการจ่ายไฟนะครับผ่านสายแลนอ่าอันนี้เทคโนโลยีนี้ดียังไงนะครับมีเทคโนโลยีแบบนี้นะครับกี่ประเภทแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรให้เราได้เลือกใช้งานบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับมันเข้ามาช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับในการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับ การจ่ายไฟผ่านสายแลนนะครับมันมีข้อดียังไงนะครับหนึ่งเลยก็คือเขาจะทำให้เราประหยัดในเรื่องของ จุดติดตั้ง outlet ไฟ อยากให้เพื่อนๆนะครับลองมองนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ ไอ ที ตัวหนึ่งนะครับปกติเนี่ยเราจะต้องมีการเลี้ยงไฟนะครับโดยใช้พวกอะแดปเตอร์ที่เป็นพวก ดี ซี จุดติดตั้งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างรกวุ่นวายต้องมี outlet ไฟนะครับวางอยู่ใกล้ๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นข้อเสียหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ จุด outlet ที่มันจะหายออกไปนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ ใช้งานอุปกรณ์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ สองเลยนะครับที่ผมมองก็คือในเรื่องของความสวยงามนะครับสายไฟนะครับหนึ่งเส้นนะครับสายแลนหนึ่งเส้นก็สองเส้นและเดินมาระยงระยางนะครับถ้าเราใช้สายแลนแค่เส้นเดียวนะครับเราสามารถที่จ่ายไฟผ่านสายแลนไปได้เลยเนี่ยนะครับเราก็สามารถเก็บสภาพหน้างานเนี่ยให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นได้ทำให้เราติดตั้งได้ง่ายด้วยถูกไหมครับอ่านี่เป็นข้อสามแล้วติดตั้งได้ง่ายยังไงนะอ่ะก็เราไม่ต้องมีปลั๊กไฟไงเราใช้สายแลนเส้นเดียวเดินเข้ามาเสียบช่างที่ไปติดตั้งหน้างานเองเนี่ยก็ทำงานได้สะดวกสี่นะครับดูแลง่าย นะครับดูแลง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่ามีแค่สายแลนนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่ามันเป็นตัวแปลงไฟเนาะเป็นหม้อแปลงมันมีความร้อนนะครับเพราะอุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับมันจะค่อนข้างเสียหายได้ค่อนข้างง่ายนะครับเวลาเสียหายบางทีจุดติดตั้งอยู่บนหลังคาทำงานก็ต้องปีนไปเปลี่ยนอุปกรณ์อีกวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นสายแลนหนึ่งเส้นสายแลนไม่เสียแน่นอนนะครับใช้ไปเลยห้าปีสิบปีนะครับไม่เสียนะครับถ้าเสียก็อาจจะเสียที่อุปกรณ์จ่ายไฟแล้วก็มาเปลี่ยนในตู้ของอุปกรณ์ network แทนก็ทำให้ดูแลได้ง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อห้านะครับคือปลอดภัย นะครับอะแดปเตอร์นะครับใช้ไฟเสียบปลั๊กไฟนะครับโอกาสที่จะอุปกรณ์เสื่อมสภาพเกิดความร้อนเกิดการ spark ระหว่างตัว outlet กับตัวอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับมันมีแน่นอนอุปกรณ์แบบเนี้ยมันค่อนข้างมีความเสี่ยงในเรื่องของการใช้งาน PoE นะครับผมสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วห้าข้อนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีหลักๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้ ขยับจากข้อดีนะครับเทคโนโลยีของตัว PoE เนี่ยนะครับผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับในเรื่องมาตรฐานมากดีกว่านะครับ มาตรฐานการจ่ายไฟ PoE นะครับจริงๆก็จะมีหน่วยงานกลางนะครับเราเรียกว่า ไอ อี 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 นะครับเขากำหนด standard ขึ้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสักสาม สี่อ่ะผมเรียกสี่ standard ก็ได้นะครับ PoE ธรรมดานะครับหรือว่าเป็น ไอ อี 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 นะครับ แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ นะครับตัวเนี้ยนะฮะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดนะครับไม่เกินสิบห้าวัตต์ต่อหนึ่งพอร์ต นะครับอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับก็จะเป็นพวก Access Point นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Voice over IP นะครับอุปกรณ์หัวโทรศัพท์ต่างๆ พวกเนี้ยนะครับก็จะใช้มาตรฐานพวก PoE ธรรมดานะครับอ่ะผมหยิบให้ดูตัวหนึ่งละกันตัวนี้เลย นะครับเป็น access point นะครับจากทาง Aruba นะครับ อ่ะตัวนี้ผมเปิดให้ดู นี่นะครับเขาก็จะมีตัว พอร์ตแลนตรงนี้พอร์ตตัวเนี้ยนะครับอุปกรณ์ตัวเนี้ยเขารองรับตัว PoE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังดีไซน์ให้รองรับการจ่ายไฟแบบ DC ผ่านอะแดปเตอร์แบบเดิมๆมาด้วยนะครับให้เราเลือกใช้ได้สอง option อ่าถ้าท่านใช้อุปกรณ์จ่ายไฟที่เป็น PoE ท่านเสียบเส้นเดียวจบเลยใช้งานได้ ในกล่องก็เลยนี่นี่ครับเขามีคู่มือนะครับเขามีตัว bracket เนาะที่เอามายึดอุปกรณ์กับพวกผนังนะครับแล้วก็มีแค่สายแลนมานี่นี่ผมแชร์ให้ดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่า เอ่อ เอ พี ตัวเนี้ยนะครับเขา ไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มาอ่าหมายถึงว่าถ้าเราไม่มี PoE เองเนี่ยก็เริ่มไม่สะดวกแล้ว เราอาจจะต้องไปสั่งพวก option ที่เป็นพวกอะแดปเตอร์ DC มานะครับเพื่อมาเสียบใช้งานนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์เองเนี่ยเขาก็พยายามแนะนำนะครับให้เราใช้งานคู่กับสวิตช์ที่เป็นพวก PoE หรือว่าสวิตช์ที่มันจ่ายไฟได้มาเลยมากกว่านะครับทำให้ ราคาอุปกรณ์ต่อชิ้นเนี่ยมันถูกลงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านซื้ออุปกรณ์ เอ พี ตัวนี้แล้วก็ไปซื้ออะแดปเตอร์อีกเนี่ยโอ้เราต้องเพิ่มเงินอีกเยอะเลยนะครับหลักร้อยหลักพัน นะครับอาจจะไม่ได้คุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับการใช้งานแยกเป็นอะแดปเตอร์นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ รองรับมาตรฐานตัว PoE ธรรมดา คราวนี้ ตัวเทคโนโลยีถัดมานะครับก็จะสูงขึ้นมานิดนึงก็คือเราเรียกว่า PoE Plus นะครับตัวนี้มาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สอง ดอท เอ ที นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟนะครับต่อหนึ่งพอร์ตได้ประมาณไม่เกิน สามสิบ วัตต์ อุปกรณ์ที่จะใช้งานนะครับก็อาจจะเป็นพวก Access Point เหมือนกันก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมานะครับตัวนี้เองนะครับ Cisco นะผมระบุรุ่นเลยนะครับ เก้าพันหนึ่ง เอ เอ็กซ์ Series นะครับตัวนี้นะครับตามสเปคเนี่ยเขาก็จะ รองรับอุปกรณ์ได้ถึงสูงสุดนะครับถึงประมาณ ห้าร้อย device เลย ซึ่งก็จะแตกต่างกับเจ้าตัว Aruba ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับแต่จริงๆคือต้องบอกว่าอุปกรณ์ทั้งสองซีรีส์เนี่ยมันมันเป็นคนละระดับกันเนาะนะครับอาจจะมาเปรียบเทียบไม่ได้นะไม่ใช่ว่า Aruba เองเนี่ยรองรับ user ได้น้อยไม่เกี่ยวนะครับ Aruba ตัวเนี้ยผมเอามาโชว์ว่าเขา รองรับเทคโนโลยีตัว PoE แค่นั้นเองนะครับส่วนตัวนี้ รองรับนะครับ PoE Plus นะตัวอาจจะดูใหญ่ๆขึ้นมานิดนึง นะครับอ่ะคราวนี้มาดูตัวพอร์ตตรงนี้บ้าง นะครับ ทั้งสองพอร์ตนี้นะครับเป็นพอร์ตแลนทั้งคู่เลยนะครับพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ต Management นะครับพอร์ตหนึ่งเนี่ยเป็นพอร์ตที่รองรับการทำงาน PoE นะครับก็คือว่าวิ่งทั้ง Data ที่เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถจ่ายไฟ เข้ามาได้ด้วยนะครับดูดีๆนะครับรุ่นนี้ไม่มีพอร์ต DC อ่านะครับหมายถึงว่าท่านใดนะครับจะติดตั้ง Access Point รุ่นเนี่ยก็จะต้องใช้สวิตช์นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่จ่ายไฟผ่านสายแลนนะครับที่รองรับ PoE Plus เนี่ยอย่างเดียวเลยไม่สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาใช้งานได้ด้วยเห็นไหมครับว่าอุปกรณ์ หลายๆประเภทหลายๆรุ่นณปัจจุบันเองเนี่ยเขาดีไซน์มาให้รองรับการทำงานร่วมกับตัวเทคโนโลยี PoE แล้วฉะนั้นเองเนี่ยเทคโนโลยีตัว PoE เนี่ยก็ได้เข้ามาทดแทนนะครับการจ่ายไฟแบบเดิมๆเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเองก็ไม่ได้รองรับการใช้ไฟแบบ ดี ซี แล้วก็คือใช้งานผ่าน PoE เท่านั้นนะครับก็ลองเลือกใช้งานดูแล้วกันนะครับคือต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่รองรับ PoE เนี่ยมันมีเยอะนะครับกว่าที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ อ่ะคราวนี้สำหรับเทคโนโลยีนะครับที่สูงขึ้นมาอีกในการจ่ายไฟก็คือตัว PoE Plus Plus นะครับ สำหรับ PoE Plus Plus เองเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะว่าอุปกรณ์ที่รองรับอาจจะไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่าต้องบอกว่าก็ค่อยๆมี device ที่รองรับเพิ่มอยู่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วณปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้เขาก็จะแบ่งเป็นสอง type นะครับ type สามกับ type สี่ นะครับ type สามเองนะครับก็จะรองรับการจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินหกสิบวัตต์นะครับส่วน PoE Plus Plus นะครับ type สี่นะครับรองรับการจ่ายไฟสูงสุดถึงหนึ่งร้อยวัตต์เลยนะครับอ่าคราวนี้ตัวมาตรฐาน ไอ อี อี เนาะเขาก็จะเรียกตัวนี้ว่าตัว ไอ อี แปดศูนย์สองจุดสาม บี ที หลักการทำงานเนี่ยจริงๆเขาจ่ายไฟได้เยอะเพราะว่าเขาใช้สายแลนนะครับในการจ่ายไฟเนี่ยทุกเส้นเลยตัว PoE Plus Plus เนี่ยเขาจ่ายไฟสี่คู่นะครับหรือว่าแปดเส้นเลยสายทุกเส้นนะครับที่ใช้ส่งข้อมูลเนี่ยต้องมาช่วยนะครับร่วมในการจ่ายไฟทั้งหมดนะครับทำให้ มาตรฐานนะครับหรือว่าพลังงานในการจ่ายไฟเนี่ยสามารถทำได้ดีขึ้นหรือว่าสูงขึ้น นั่นเองนะครับคราวนี้ต้องบอกว่าตัว PoE Plus Plus เองเนี่ยอุปกรณ์ที่จะมาใช้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟสูงๆแล้วอย่างเช่นพวก อุปกรณ์ video conference นะครับที่ต้องมีการแบบส่งภาพนะครับหรือว่าต้องมีการใช้เสียงนะครับออกลำโพงดังๆอะไรพวกนี้นะครับก็จะไปตอบโจทย์อุปกรณ์ประเภทนั้นนะครับหรือว่าพวก siren horn ต่างๆนะครับไฟที่ติดตามในลิฟต์เองนะครับหรือว่าในโรงงานอะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นเองเนี่ยต้องใช้ไฟเยอะนะครับเพราะว่าเขาต้องมีแสงสว่างแล้วก็มีเสียงในการส่งพวกไซเรนออกมานะครับหรือว่ามาตรฐานที่เป็นพวกหนึ่งร้อยวัตต์เองเนี่ยก็จะไปตอบโจทย์และกับการใช้งานร่วมนะครับกับพวกโน้ตบุ๊กนะครับที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์จอภาพณปัจจุบันเองซึ่งอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเสียบปลั๊กไฟและเสียบสายแลนเข้ามาที่จอได้เลยนะครับเปิดติดเลยข้อมูลวิ่งรวมแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณสามมาตรฐานนะครับแยกตาม ไอ อี อี นะครับแต่ว่าก็จะมีทั้งหมดสี่ type แยกตาม กำลังที่สามารถจ่ายไฟได้นะครับโอเคเราครบถ้วนนะครับในเรื่องของตัวมาตรฐานและผมมาแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ปลายทางนะครับที่ใช้ไฟนะครับเราต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเขาเป็น PoE นะครับ PoE Plus หรือว่า PoE Plus Plus นะครับอุปกรณ์ที่จ่ายไฟหรือว่าอุปกรณ์ต้นทางก็จะเป็นพวกสวิตช์พวกนี้เป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเองนะครับเราต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าสวิตช์กลุ่มพวกนี้นะครับอยู่ในมาตรฐานไหน นะครับถ้าอุปกรณ์เราเป็น PoE Plus นะครับแต่ว่าสวิตช์ที่เราเลือกใช้เนี่ยจ่ายไฟได้แค่มาตรฐานตัว PoE ธรรมดาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆครั้งที่ผมเจอเนี่ยอุปกรณ์ทำงานได้นะครับไฟขึ้นแต่ว่าประสิทธิภาพจะลดลง นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะผมเคยไปเจอเคสที่เป็นกล้องวงจรปิดที่มันจะเป็นพวกแผ่นทิวนะครับสามารถที่จะขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ไฟนะครับ สวิตช์เป็น PoE แต่ว่าอุปกรณ์กล้องตัวนั้นน่ะเป็น PoE Plus นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ติดกล้องเห็นภาพนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ motion กล้องขึ้นลงเนี่ย มันไม่ทำงาน อ่านะครับอันนี้ต้องระวังนะครับหลายท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงในส่วนนี้โอ้ยมองว่าเสียบปุ๊บติดไฟขึ้นทำงานได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของอุปกรณ์เนี่ยมันจะโดนลดทอนลงนะครับตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงเองนะฮะสวิตช์เองในปัจจุบันเองนะครับมาตรฐานการจ่ายไฟนะครับไม่ว่าจะเป็น PoE Plus PoE ธรรมดาเนี่ย หลายๆรุ่นนะครับเขาไม่ได้สามารถจ่ายไฟได้เต็มทุกพอร์ต อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับต้องดูกำลังไฟรวมด้วยนะครับว่าสวิตช์ในแต่ละตัวเนี่ยนะครับมี output นะครับทั้งหมดกี่วัตต์ นะครับบางทีเราคำนวณอ้าวตัวนี้เป็น PoE Plus แต่ว่าพอคำนวณทั้งสวิตช์แล้วอ้าวแต่ละพอร์ตจ่ายไฟได้ไม่เกินสิบห้าวัตต์ นะครับนั่นหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่าท่านสามารถใช้ PoE ได้แค่ครึ่งเดียวที่เป็น PoE Plus นะครับได้แค่ครึ่งเดียวไฟก็จะหมดแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าท่านใช้อุปกรณ์ที่เป็น PoE ธรรมดาก็สามารถใช้ได้เต็มทุกพอร์ต อ่าอันนี้ต้องต้องระวังนะครับต้องระวังเลยนะครับหลายๆเคสที่เจอมาก็มีผลกระทบพอสมควรนะครับฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากนะครับสวิตช์เองเป็นต้นทางนะครับเป็นตัวที่ทำให้จ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ปลายทางได้ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับกำลังไฟนะครับจำนวนพอร์ต นะครับคราวนี้ไม่ได้มีแต่ตัวสวิตช์ต้องบอกอย่างนี้นะครับ บางท่านนะครับอาจจะมีการซื้อ Access Point มาหนึ่งตัวนะครับหรือว่ามีหัว Voice over ไอ พี เนี่ยซื้อมาใหม่แค่ตัวสองตัวนะครับการที่จะอัปเกรดเปลี่ยนสวิตช์ไปทั้งองค์กรให้เป็น PoE เองเนี่ยก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ ไม่คุ้มค่านะครับก็จะมีทางเลือกนะครับก็คือตัว power injector นะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์เล็กๆนะครับอ่าก็แต่ว่าต้องใช้ไฟนะนะครับแต่ข้อดีคือเราสามารถไปเสียบปลั๊กไฟให้กับตัว power injector เนี่ยในบริเวณที่อยู่ในตู้ rack นะครับใกล้ๆกับสวิตช์นะครับหรือว่าจุดไหนก็ได้นะครับที่มีปลั๊กอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วเราก็แค่เอาสายแลนเสียบเข้าแล้วก็ดึงสายแลนออกนะครับสายแลนออกเนี่ยก็จะมีไฟแล้วก็ยังดึงไปอุปกรณ์ปลายทางได้นะครับตัว power injector ก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะเหมาะกับอุปกรณ์แค่ตัวสองตัวเท่านั้นนะครับมาเติมเต็มนะครับทำให้อุปกรณ์สามารถทำงานได้โดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนสวิตช์ไปเป็น PoE ทั้งตัวนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ PoE repeater นะครับหลายๆท่านใช้อุปกรณ์แต่ว่าต้องดึงสายแลนไปไกลนะครับเกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับจริงๆผมต้องมองว่าระยะสายแลนที่เหมาะสมอาจจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรแล้วกันนะครับถ้าเกินกว่านั้นเองเนี่ยก็เอาตัว PoE repeater มาวางขวางแรงดันไฟเนาะที่ระยะมันมันมาไกลเนี่ยมันจะ drop ลงตัว repeater เองเนี่ยเขาจะเติมไฟเข้าไปนะครับทำให้กระแสไฟที่จ่ายไปยังอุปกรณ์ปลายทางเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังไฟที่เสถียรอุปกรณ์ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว PoE Media Converter นะครับบางท่านเองดึงสาย Fiber Optic นะครับดึงข้ามอาคารมาเลยนะครับระยะ ห้าร้อย เมตร เจ็ดร้อย เมตรอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอุปกรณ์เองเนี่ยเราอยากได้เป็นลักษณะของ PoE นะครับจ่ายไฟผ่านพอร์ตแลนก็ซื้อตัวเนี่ย Media Converter ที่เป็นแบบ PoE เนี่ยไปวางขวางนะครับเขาก็จะแปลงจาก fiber optic นะครับไปเป็นแลนแล้วก็เติมไฟเข้าไปในสายแลนให้เราได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็การจ่ายพลังงานนะครับสำหรับเทคโนโลยีตัว PoE นะครับ โอเคนะครับผมคิดว่าข้อมูลในวันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยนะครับได้นำไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็นำไปเลือกใช้งานอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับในหน่วยงานของท่านได้นะครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับหลายๆท่านเองถ้าเลือกไม่ถูกนะครับไอ้นี่มาตรฐานอะไรสวิตช์จ่ายไฟได้แบบไหนถามเรานะครับเรามีทีมงานฝ่ายขายนะครับแล้วก็ engineer เองที่คอยช่วยเหลือทุกท่านนะครับให้คำแนะนำนะครับเพื่อให้ทุกท่านเองเนี่ยสามารถเลือกอุปกรณ์ได้เหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุดนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากช่วยกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ QuickServChannel ด้วยนะครับเพื่อให้ท่านนะครับไม่พลาดนะครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ QuickServe เองนะครับจะได้จัดเตรียมไว้ท่านในลำดับถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ